พี่น้องเคยเห็นบ่ไผ่ออกดอกจ้าแล้วเบิ่ง อันนี้ดอกไผ่เด้อจ้ะนี่ ว้ายปีนี้มันออกดอกจ้า นี่ใบมันปุ่นเงามันน้อยๆนี่ออกดอกเต็มเด้อจ้า เคยเห็นบ่จ้าไผ่ออกดอกจ้า ไผ่ออกดอกแล้วเบิ่งสายพันธุ์ใดนี่ ไผ่ออกดอก สายพันธุ์อะไรไม่รู้นะคะ ออกดอกเต็มเลยจ้ะ ขาวๆเต็มเลยจ้ะนี่ ดอกไผ่เด้อจ้ะพี่น้องบ่เคยเห็นดอกไผ่นี่เบิ่ง นี่ ดอกไผ่จ้าเต็มเลยพุ่น อ่า อันนี้ก็ฟังใบมัน แล้วเบิ่งแหนงหน่อไม้ แหนงหน่อไม้ออกนอกกอจ้า แม่นเบิดพุ่นน่ะ แหนงหน่อไม้ออกนอกกอ แม่นเบิดเลย มันสิตัดถิ่มก็ตัดถิ่มเนาะปีนี้ เดี๋ยวเพิ่นก็มาตัดถิ่มจ้า ในซ้ำนี้เลยจ้ะพี่น้องวันนี้สิมาปอกกันเนาะค่ะ ปีนี้มันคือสิบ่ค่อยออกหลายปานใดฝนฝนมันมาหลาเนาะ ฝนมาหลาเพื่อว่าพื้นดินมันยังแห้งอยู่นะ อันมื้อนี้ก็ได้น้อยยาวๆนี่ ได้มาซ้ำนี้จะปอกออกก็สิได้บ่หลายปานใดเนาะค่ะนี่มาเฮ็ดปอกกันเลยค่ะ มาฮอดบ้านแล้วจะมาปอกกันเลยจ้ะบัดนี้ ยะ โอ้ย สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วค่ะ มาปอกหน่อไม้ให้เบิ่งจ้ะพี่น้องเก็บมาแล้วก็มาปอกจ้ะ นี่ปอกเอาแบบง่ายๆบ้านๆนี่แหละ อันอันตัวนี้มันอ่อนเท่ากับตัดออกสีเขียวๆสีอ่อนด้วยนะจ้ะนี่ หน่อไม้อยู่ต่างแดนจ้ะ ปีนี้ออกบ่ค่อยหลายปานใดแกะออกก็สิบ่ได้หลายปานใดดอกนี่ อากาศมันร้อนตอนเก็บเพิ่นก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งดอกพี่น้องถ่ายเป็นแบบสั้นๆเอา เพราะว่าอากาศมันร้อนฟ้าวหักฟ้าวแล้วเนาะค่ะ สามีก็ร้อนนะ สามีร้อนอยู่ในรถฟ้าวไปหักถ่ายก็ถ่ายให้เบิ่งสั้นๆจ้ะ ปีที่แล้วน่ะถ้าไผได้เบิ่งคลิปน่ะออกหลายกว่านี้ออกหลายกว่าปีนี้ ปีที่แล้วหน่อบ่ยาวไว้พร้อม นี่เนาะจ้ะ ประมาณนี้ค่ะ ปีที่แล้วสิออกหลายกว่าปีนี้ จ้าสิเฮ็ดหยังกินบุจ้ะ แกงก็แกงแล้วหมกก็หมกแล้ว เหลือแต่สิซุปติบัดนี้ ซุปกับผัดติบัด หมกแล้วแกงก็แกงแล้ว ต้มเคี่ยนใส่น้ำยานางแล้วก็สิซุปบ่ฮึกินกับข้าวเหนียว พี่น้อง หน่อจูด หม่องเดินที่เคยหักเอามันก็เป็นเป็นนั่น บ่เป็นหน่อแหมเป็นแหนงน้อยๆคือจั่งงาไผ่นี่ก็เลยบ่เก็บเอา อ่อน เอามาปอกอยู่ใต้ราง ข้างแปลงผักนี่ล่ะจ้ะ แปลงผักอะว่าทันอัปเดตให้เบิ่งอยู่เก็บกินหลายรอบแล้วผักว่าสิเอาผักอัน ว่าสิเอาผักอีตู่มาอัน แยกใส่กระถางไว้เบี้ยมันน่ะ ก็ค้าไปเอาหน่อไม้นี่ก็สิบ่ได้เฮ็ดเดี๋ยวจักหน่อย พายุก็มาแล้วนี่ ว่ามื้อนี้พายุเข้า มันบ่อัน ว่าสิถ่ายให้เบิ่งมันก็บ่เป็นหน่อคือจั่งปีที่แล้วแหมพี่น้องปีที่แล้วเป็นหน่ออยู่เดินนี่ถ่ายง่ายเลยจ้ะ ปีนี้นี่มันเป็นป่าเป็นหญ้านะ แล้วหน่อมันยาวนะก็เลยฟ้าวหักเอาฟ้าวแล้ว ฟ้าวเมือ อุ้ยลมมาแล้วเจเด่น พายุเข้านะวันนี้เดี๋ยวพายุเดี๋ยวฝนลงมาใส่อีก ฝนตกลงมาใส่มันก็สิขึ้นอีกพี่น้องจนกว่าฮอดอันยามมันสิวายพุ่นน่ะจ้ะ ไผ่เป็นดอก ไผ่เป็นดอกเอาเคยเห็นบ่เราก็สิเคยเห็นนี่แหละ ดอกไผ่เป็นพวงเป็นพวงอยู่วันนี้แหม ปีนี้แหมมันก็เลยกลายเป็นอันหน่อบ่หลายแหมเพราะว่ามันออกดอก ข่อยว่า นะจ้ะ มันอ่อนๆลำอ่อนๆนี่เขาก็ หักเอาสิ นี่ อ่อนคือกัน โอ้ยเกสรดอกไม้ จามอยู่นี่ หน่อโจดน้อยๆ เห็ดจังซี่ลำเขียวๆสิเอาไปเฮ็ดกับข้าวนี่ไปหมกไปหมกไปแกงนี่กรอบดีดีเด้อจ้ะ ไผ่อยู่นี่หน่อไม้อยู่เนี่ยกรอบดี เดี๋ยวมันบ่ขมน้ำหนา ต้มล้างน้ำเดียวแล้วก็แกงแล้วก็ แกงผัดไปซุปก็ว่ากันไป อ่อนนี่ โอเคค่ะ ออกเร็วๆก็จะคุณพี่น้องค่ะไปเบิ่งกันค่ะว่าสิได้เมนูหยังกินเนาะค่ะ ไปแล้วค่ะคลิปนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้ะที่เข้ามา กดติดตามรับชมเนาะค่ะ